<coughs> เอาล่ะไงทุกคน ไง ไม่ได้ลงคลิปนาน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแบบเกมผีเล่น เดี๋ยว27 นาที กูไม่แปลกใจว่าทำไมคลิปแม่งกระตุกไอ้ จริงๆผมกะจะมาเล่นกับเพื่อนนะแต่ว่ากูเพื่อนไม่อัดนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนแบบไม่กล้าออกคลิปอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรเล่นคนเดียวได้ครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ลงคลิปอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น เกมผี เกมดอนะจริงๆอันนี้แอบฝึกนอกรอบแล้วแหละถ้าไม่ฝึกก็คงน่าจะเล่นสัก วันสองวันนะครับก็จะเล่นผ่านนะไฟล์คลิปนี่เต็มพอดีนะครับโอเค ผมไปฝึกมาละเอาเป็นว่าเรารอดูกันว่าผมจะไปถึงประตูที่100ได้หรือไม่แต่ผมไม่รู้นะครับว่า puzzle ประตูที่100จะทำได้เปล่ามันค่อนข้างยากอยู่เอาว่าดูเลยกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะรอดูผมเลยผมข้อเสียหลักบอกเลย skill ดีมาละ ไปส่วนคลิปแอนิเมชันรอไปทำนานต้องเข้าใจหน่อย อ่ะ ตัวช่วยเหรอผมว่า อันนี้นิดนึงอะผมขอใช้ตัวช่วยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวไม่รอด ตาแรกจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกันลองก่อน ไป ผมว่าหลายคนน่าจะอาจจะเคยเล่นแล้วแหละเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังเป็นกระแสนะเกมดอเนี่ย กำลังเป็นกระแสเลยเกมดอโอ้โหใครก็เล่น คนเล่น Roblox อ่ะคนเล่นเกมผีก็ต้องเผชิญนะ มันไม่น่ากลัวแต่มันเล่นระทึก ใน puzzle แล้วโคตรปวดหัวเลย เฮ้ยเปิดที่อันเฮ้ย ดูซิใช้เวลาเท่าไหร่ ไป ไม่มีไป อุ๊ย ยังโอ้มันทำไม่หล่อนเชียว อุ๊ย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  อุ๊ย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 ชิบหายละ ผมคงไม่ตุยตั้งแต่ตาแรกหรอกผมเชื่อว่าอย่างนั้น อุ๊ย เราต้องวิ่งไปมาไปมานะครับถ้าตอนนี้มันช็อตอะแบบรอ อุ้ยเนี่ยมันเราต้องวิ่งกลับหลังเพราะว่าผีมันจะมานะครับแบบนี้เห็นไหม แบบนี้แบบนี้อย่างงนะ ดูตามผมก็ได้ เนี่ยมันจะมีช็อตแบบเนี้ย ผีจะมาอีกด้านหนึ่งของเราอุ้ย จะได้ไปเนี่ย ให้กูรีบปาดมาตุยเถอะ โอ้ โดบยัง โอ้หนอ เปลืองยาไหมเนี่ยไม่ได้โดบเลยวะ โอ้โห โอ้โห ประตูโอ้โห โอ้โห จะได้ไปไหมครับวันนี้ ผมนี่เป็นรอยตีนหมดละ ไปเลยกัน โดนเรียบร้อย น่าเป็นบทเรียนนะว่าอย่ารีบนะ ไอ้ชิบหายแล้วไอ้จะเหลือเรื่องแค่นี้จะไหวไหมเนี่ย เอ้ยเราเอ้ย professional เราไอ้ชอบใครๆก็ไหวแล้วไปไปไป เฮ้ยโอ้ยตกใจโอ้แกล้งไงเมื่อกี้เขาเรียกว่า acting นะใจมีสีสัน ดูดิ ยืดนี่ บานต่อไปนี่ชัดเจนนะมาแน่ๆ ถามว่าตัวอะไรมาเดี๋ยวรอดูครับ เฮ้ย ไม่มาเหรอ นี่เป็นไปได้ไงไม่มาใช่เหรอ ทำไมไม่มาวะ มันจะมีตัวที่มันแบบ จะมีเสียงมานะถ้ามันจะมา ยังไม่เจอไฟเลยนะฮะ ไม่เจอไฟก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเลือดเรานะครับอุ๊ย นะครับรอดูครับ มาแล้วซ่อนตู้นะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะ <laughs> ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะกระตือรือร้นหน่อยนะเพราะแบบแย่งตู้กันอะไรอย่างงี้ อ่ะอันนี้เป็นห้อง puzzle ห้อง puzzle มันมีกี่ห้องครับอันนี้เป็นรูปตามแบบนี่ตามตรงนี้เลย นี่ตามขอบตามกรอบนะครับ วงกลมอยู่นี่ นี่อยู่นี่ แบบนี้ นี่ไม่ยากไม่ยากครับเกมนี้ง่ายๆง่ายๆ โดบสักขวดดีไหมเนี่ย อ๋อระวังดวงตาด้วยนะครับ ใครเล่นนะ เปิดประตูมาดวงตาโผล่แค่เลือดลดนะเยอะอยู่นะ กุญแจจริงด้วย กุญแจนะครับก็มาหาตามห้องนะครับ เล่นคนเดียวยิ่งตอนนี้เล่นเล่นอย่างดึกเลยตอนนี้คือโคตรดึกเลยคือจะเที่ยงคืนละเอ้ย โอเคใช้ได้อยู่ คือแบบไอ้เหี้ยโคตรหลอนละ <laughs> หลอนจัดอะไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวด้วย ว่าอย่างหลอนอะ คราวหน้าเดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนมาเล่นหรือเปล่าหรือว่ามันมีคลิปเดียวคลิปเดียวจบ <laughs> ถ้าเล่นผ่านจากคลิปเดียวจบไปเลยก็ได้นะแต่ เป็นได้หรือเปล่าอุ๊ย อุ๊ย โอเค ยังไม่เจอไฟเลยอะ มองรอบๆตัวนะครับเวลาเดินหาที่อื่นเพราะว่ามันจะมี ไอตัวที่แบบเสียงดำมันจะคล้ายกับเบนดี้ผมว่ามันเหมือนเบนดี้มากเลยนะ วันนั้นแหละก็มองรอบแล้วก็มองหน้ามันก่อนที่มันจะโจมตีเรานะไม่งั้นตุยนะ มันเลือดลดเยอะมากเลยเพื่อนผมชอบตายเพราะนั้นนะไหนวะหรือว่าผมตาถั่ว ตาถั่วครับตาถั่ว นั่น ขอไฟแช็กหน่อยครับพี่ ถ้าเราไม่มีนะครับให้เรารีบวิ่งครับ ใช่ครับไม่ต้องไปสนใจครับมันอันนั้นมันทำให้เราหลอนเฉยครับ แต่ก็มองซ้ายมองขวาแบบตอนที่มา มันน่ากลัวเข้าใจไหมเล่นอย่างดึกเลยตัวเนี้ยโคตรดึกเลยนะ โอ้โหรูปเป็นสุดยอดมากตอนนี้ขนลุกสู้นะเอ๊ะ เอา ขอไฟฉายเอ้ยไฟแช็กโอเคใช่อยู่ เฮ้ยเอ้ยโอเค เพราะว่าเผื่อตอนวิ่งอุ๊ย มาใช่ไหม มานะครับซ่อนตู้ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่มันจะวิ่งหลายรอบนั้นก็ต้องระวังนะมันจะแบบไฟมันจะเสียแปลกมันจะไม่ใช่แบบ เสียงดำแบบนี้มันจะมีไฟด้วย ไฟเขียวๆโอ้ไม่ดีแน่ครับ จุดไฟแช็กนะครับเดี๋ยวก็โดนนะตัวนั้นสอยนะครับ ดวงตาเริ่มมาแล้วครับ มา ไฟกระพริบนี่ไม่ต้องสนใจนะเพราะมันเป็นเพราะดวงตานะมันไม่เกี่ยวกับอันนี้เนาะ มาละมันเริ่มมาเยอะแล้วครับ เอ้ยล็อกพิกโอเค เอาละครับรู้ไหมครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ครับคนส่วนมากจะต้องตายตรงนี้ครับจะตุยตรงนี้เลยเพราะว่ามันคนส่วนมากจะวิ่งไม่ผ่านกันแต่ ผมเนี่ยด้วยความที่ ไอ้ตักสปีดเราในตำนานอ่ะมันก็ต้องโดบยา <laughs> โดบยาดิจังหวะนี้คาซีน โคตรเหมือนเบนดี้เลยเนี่ยมันเหมือนเบนดี้จริงนะ เนี่ยมันเหมือนเบนดี้มากๆเลย ไปลืมโดบยาโดบไปเลย ไปครับไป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  ฝั่งนี้ ไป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  ซ้ายขวา ซ้ายไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว โอ้เชิต มันตามมาแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยว โอเค นี่คนสามารถจะตายตรงนี้นะแต่ว่าผมเก่งเกินแล้ว ชิวๆจะไม่ชิวก็ประตูที่50แล้วครับ <laughs> ประตูที่50นี่ผมอาจจะไม่รอดนะ เปิดครบดีกว่า นั่นไงดีก็เกือบพลาดแล้วเนี่ย โอเค มา โอเคครับ ทีฮะผมจะมาเสียเวลากับไอ้ตรงนี้แหละ อย่าเพิ่งอย่านะอย่าเพิ่งโดนประตูนะ เอาละ ดูซิจะตุยหรือไม่ เล่นคนเดียว <laughs> ถึงจะเคยเล่นคนเดียวผ่านมาแล้วรอบหนึ่งก็เถอะแต่แม่งก็ยากอยู่ดีอ่ะ มา เอ้ยหนุ่ม มาเร็ว โอ้รีเชด ชีพายเลยกู ไปครับ ระวังดีๆนะ หมายถึงผมเนี่ย <laughs> มันหมายถึงผมแล้วครับ อุ๊ย ระวัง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  มินิเกมในตู้มันค่อนข้างที่ยากนะเลยผมเลยไม่อยากจะเข้าไป ถ้าดีเนี่ยมันบางครั้งมันจะไม่สนใจเรานะครับ ถ้าดีเนี่ยมันจะไม่สนใจเราครับ ขึ้นไปสิ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน รอหน้าจอหายสั่นแล้วค่อยออกนะครับไม่งั้นโดนนะ ชิบไป มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู ข้างบนก่อน นี่ครับ เราก็รอ มันนี่ไปนะ โอเคครับ ถึงเวลาสนุกแล้วฮะ E Q โอ้มันขึ้นมานี่ ไปซีไปซีอย่ามา โอเคผมว่าน่าครบละ ตรงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะ มีเวลาให้เราได้ดูเยอะกว่านะครับ ฟังเสียงด้วยนะครับ I ก็คือ อุ้ย นี่ละ โอเคครับสนุกแล้วฮะ E E Q Q Q E E E Q Q Q E E Q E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  Q Q E E Q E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  Q E E รอนไปนะครับอย่าเพิ่งครับ ออกมาอย่าเพิ่งขยับครับดูก่อน I ก็คืออันนี้4 4 2เดี๋ยวนะ4 5 4 5 1 4 5 1 9เราขาด1อัน นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว6ครับ6นะฮะ4 5 9โอเคเราเปิดประตูแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ต้องเราออกไปก่อน อ๋อเสียงเงียบครับ โอเค โอเค โอเคครับโอ้ ยากจริงๆนะตรงนั้นอ่ะ โอ้ย แต่ว่ามีจุดที่ยากกว่านี้ครับ โอเค เอาละ ของเราไม่ต้องหาก็ได้มั้ง เสียงคนละเฮ้ยได้ยา โอเค ผมคิดว่า puzzle ห้องที่100ผมไม่น่าจะสามารถผ่านได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ยากมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาว่าดูวิธีการเล่นแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปหาดูว่าห้อง100นะครับผ่านยังไงนะ เพราะว่ามันยากจริงๆนะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะมาถึงตรงนี้เนาะ ตรง ทางเดิน ซึ่งเดินไปได้เปล่า เดินไปได้ด้วยฮะ มี Easter egg อะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาไม่น่าจะทำ map ไว้เฉยๆเนาะ น่าจะมี Easter egg นะครับ แต่ว่า ช่างมาก่อน เราค่อยมาเก็บตกทีหลัง รูปปั้น อาจจะเป็นรูปปั้นก็ได้นะ Easter egg แบบไอ้ตราอะไรเงี้ย ตาอะไรเงี้ย แบบน่าจะเป็น ตรานะ น่าจะหาตราได้ แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจ เมื่อกี้ไฟกระพริบอะ มันมาแล้วเปล่าเนี่ย ดวงตาเหรอ อันนี้กระพริบ มานะครับ โอเคครับ จะซ่อนนานนะครับ ซ่อนนานมันจะ โดนอันนี้ได้นะครับ ยิ่งเราซ่อนนานยิ่งโดนนะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะใกล้เข้ามาละ การวิ่ง ตรงบริเวณนี้มีสิทธิ์โดน jump scare ได้นะครับ แล้วก็ แมงมุมนะครับ ระวังแมงมุมด้วยเนาะ มีโอกาสเช่นกัน นะครับ ซึ่งผมก็โดนบ่อยแหละ เวลาเราคนเดียว เวลาเล่นคนเดียวนี่โดนแมงมุมบ่อยนะ ไม่รู้เป็นไร ทั้งที่ตัวเองก็กลัวแมงมุมนะ แล้วโดนแมงมุมอย่างบ่อยเลย ดวงตาครับ ดวงตามาละ เริ่มมาแล้วนะ มันก็จะ มีอะไรมากขึ้นละ ต้องวิ่งแน่นอนครับ วิ่งนี่ อุ๊ย โอเค มิสแจ็ค ได้ตราเฉยเลยนะครับ ดี โอเค ตรงนี้ต้องตั้งสตินะครับ ตั้งสติก่อนจะวิ่งนะครับ ผมแนะนำ ไม่งั้นวิ่งเตลิดแน่นอนครับ โอเค ผมไม่รู้มันวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเร็วขึ้น วิติด จะมีการวิ่งแค่2รอบเท่านั้นนะครับใน100ประตูเนาะ โอ้โหยาสปีดผมเล่นเอามาสักไกลเลยมาเถอะ โอเค95เนาะ90โอเคครับประตูที่100เรียบร้อย โอเคครับประตูที่100นะรอบที่2 102ผมนะผมมาถึงประตูที่100รอบอีกรอบนึงนะเพราะว่าแต่ว่าพลาดตรงนี้ประตูนี้ รอบนี้ดูซิผมจะพลาดหรือเปล่า มา ตรงนี้เป็นคัสซีนนะครับ กดเลย เอาไอ้หนุ่มเจอกันอีกแล้วเหรอมา เอาชิบไอ้ล่วง ซอยตู้ครับ แล้วก็แน่นอนฮะมันน่าจะมีถ้าโชคดีเนี่ยมันจะไม่โอเคเราโชคร้ายครับ หรือว่ามันน่าจะเป็นอยู่แล้วนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ Q Q E Q E Q Q Q E E Q E ตรงนี้ผมพลาดที่ว่าผมออกไปเร็วเกินครับเราต้องรอนะครับรออีกนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับต้องรออีกนะครับ รอกว่ามันจะเดินไปสุดนะครับ ต้องรีบไปแล้ว ตรงนี้รีบขึ้นไปเลยนะครับ นี่ ผมลืมแล้ววะเนี่ยทำไมประตูไม่เปิด เอ๊ะ สังงั้น เดี๋ยวนะ เน็ตผมหลุดใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาสิ ประตูที่100นะ ไม่เอาโชคร้ายขนาดนั้นใจเราจะปิดคลิปแบบนี้ไม่ได้นะ คือเกมเนี้ยผมเวลาผมเน็ตหลุดเลยมันแบบ คือมันไม่สามารถแก้ได้เลยอะ โอ้โห เราจะปิดคลิปแบบนี้ไม่ได้นะปิดคลิปว่าเน็ตหลุดเนี่ย เฮ้ย ต้องเปิดได้สิไม่เอาแน่ อะไรเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยโอเคครับปิดคลิปอย่างสวยงามนะครับโอ้อะไรกันครับนี่คือแพ้เพราะอะไรแพ้เพราะเน็ตหลุดโอ้โหเป็นการแพ้ที่โคตรอนาถเลยอย่าค้างคาใจนะผมจะ ไว้มีโอกาสจะทำคลิปมาเล่นใหม่ตอนนี้ <laughs> พอ หลอนแล้วตอนนี้คือผมอัดดึกมากเลยนะ เอาว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันรอดูว่าจะเป็นคลิปอะไรว่าจะเป็นเล่นเกมเปล่าช่องนี้ลงเกี่ยวกับเกมอยู่แล้วแต่ว่าดูจะเป็นคลิปเกมหรือว่าคลิปแอนิเมชันรอดูแล้วกันเอาไปว่า <laughs> เจอกันใหม่ครับ <laughs> อนาถจริงๆโอ้เนาะ